และนี่คือคำทำนายที่เบื้องบนส่งตรงถึงคุณนะครับ ที่เรามากับยัน นี่คอมโบยันจางวอนยืนนะ แต่ว่าเราจะให้ดูนี้มากกว่าครับ นี่ สติกเกอร์สักดวงนะครับ1ออเดอร์เนี่ยได้3สีนะ สีแดง สีฟ้า สีชมพูเนาะ อันนี้ก็เป็นสีที่ผมเนี่ยติดตรงนี้เนาะ บอกเลยว่าสวยมาก ไร้รอยต่อนะครับ แล้วก็กันน้ำด้วยติดแน่นคือติดยาวเลยนะครับ เสริมดวงแบบ โชคปะทุอ่ะมาดูซิว่า ยันอยากจะบอกอะไรคุณไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ เบื้องบนอยากจะส่งข้อความอะไรถึงคุณนะครับ สิ่งแรกก็คือ คนกองนี้เหมือนเป็นคนที่มีเซนส์ <laughs> เหมือนเป็นคนมีเซนส์นะ แต่ไม่มั่นใจว่าเซนส์ของคุณมาถึงขั้นไหนนะ แต่ว่ามีเซนส์นะ ตอนนี้เหมือนอยู่ช่วงทางเลือกก็แบบ เฮ้ย เรา อยากจะเห็นไหม หรืออยากจะไม่เห็น เมื่อเห็นผีสูนะกองนี้ อาจจะติดต่อได้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ หรือ อาจจะ มีภาพนิมิตในหัวไหม ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเป็นคนมีเซนส์แน่ๆ มันอยู่กับเรามานานแล้วล่ะ มัน เป็นของเก่าที่ติดตัวมาจากชาติปางก่อนอะมันไม่ได้หายไปไหน ไม่เคยหายไปไหนเลย แต่ว่ามันแค่ไม่ได้ถูกนำมาใช้งานเฉยๆเนาะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงต้องเลือกแล้วว่าเราจะเอายังไง ในเมื่อเรามีมันอะ วิธีนะ ก็ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ สวดมนต์เลยครับ ยิ่งใครเป็นชาวพุทธเนี่ยอาจจะแบบ สวดไปเลย แล้วบอกเลยว่าอยากเห็นหรือไม่อยากเห็น คือไม่ใช่ว่าจะให้เปิดตานะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้อยากจะเห็นนะ ตั้งจิตเลยว่าไม่อยากเห็น ถามว่าบทไหน ถ้าที่เห็นพลังงานตรงนี้เนี่ย บทไหนก็ได้นะ ขึ้นนี้มาเมดิเชียนเนาะ คือสมมติว่า เราชาวพุทธเนาะ สวดอิติปิโส ตามปกติ ถึงสุปฏิปันโนอะไรของเรา ที่เราสวดประจำอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าคุณจะสวดอะไรเพิ่มไหม แล้วคุณก็ตั้งจิตเลยหลังจากนั้นว่า เราแบบไม่อยากเห็นผีนะ ถ้าเกิดคุณแบบเริ่มติดต่อได้แล้ว เริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้วไม่อยากเห็นก็ตั้งจิตเลย แค่นั้นเอง บอกก่อนว่าไม่ได้ปิดตานะ ไม่ใช่การปิดตาที่3นะ แต่ว่าแค่ไม่เห็น แค่ไม่เชื่อมต่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นแค่นั้นเอง ที่เป็นผีอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกไปแล้วว่าไม่อยากเห็นผี แต่ว่า ตาไม่ได้ปิดนะ อยู่ที่เดิมเนาะ ขึ้นมาเลยนะ ตาแห่งธรรม ไพ่บอกว่ามันเป็นของเก่าอะมันเป็นสิ่งที่ติดตัวคุณมาญาณหยั่งรู้หรือว่า ฤทธิ์ที่มันตามมาด้วยมันไม่ใช่แบบสิ่งที่ไม่ดีนะมันเหมือนกับของขวัญเสียด้วยซ้ำเพราะว่า มันทำให้เราเนี่ยได้รับพรง่ายขึ้น ได้รับ โชคดีๆง่ายขึ้น จากเบื้องบนนะครับ คนดวงนี้มีโอกาสสูงว่าจะได้ไปต่างประเทศบ่อยๆนะหลังจากนี้ อาจจะเพราะว่ามีบางอย่าง อยากพบเจอคุณก็ได้นะเช่นคุณจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมที่ต่างประเทศก็ไม่รู้เนาะแต่มีแนวโน้มสูงมากว่ามันจะเป็นเช่นนั้นนะโอเคน่าจะครบถ้วนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ